สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกทุกท่านครับ ก็มาพบกันอีกแล้วครับ คัดฟุตบอลให้เกิดสกอร์ครับ by ทีเด็ดเวิร์คครับ ก่อนอื่นเลยครับ ก็มาขอมาอัปเดตผลงานเมื่อวานกันหน่อยครับ ก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยสำหรับคู่บาร์เซโลนากับโอซาซูนาครับ คู่นี้มาไม่ถึงครับ จบเกมบาร์ซ่าชนะ สองศูนย์ นะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจที่อยากเข้ากลุ่มครอบครัวในวันนี้ครับ ฝากครั้งแรก สามร้อย บาทครับ รับไปเลยครับลำโพงบลูทูธ เจ บี แอล นะครับอย่างที่สองครับฝาก ห้าร้อย บาทครับ รับไปเลยครับเสื้อฟุตบอลเกรด A ครับ อย่างที่สามครับฝาก หนึ่งพัน บาท รับไปเลยครับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมครับ ส่งตรงถึงหน้าบ้านพี่ๆกันเลยครับ เอาเข้าเรื่องกันเลยครับสำหรับวันนี้ครับก็มาพบกันอีกแล้วครับ จะมาคัดฟุตบอลให้เกิดสกอร์ครับ by ทีเด็ดเวิร์คครับ วันนี้จะพาพี่ๆไปคัดฟุตบอลลีกบุนเดสลีกาเยอรมันครับคู่ระหว่างด้านบาเยิร์นมิวนิคครับมีคิวครับจะเปิดสนามครับต้อนรับการมาเยือนของด้านฮอฟเฟนไฮม์ฮะเรามาดูตารางคะแนนของคู่นี้กันก่อนแล้วกันครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิคเนี่ยรั้งอยู่อันดับที่สองครับมี สามสิบแปด คะแนนสถิติเล่นในบ้านทั้งหมด เจ็ด เกมครับชนะไป หก เสมอไป หนึ่ง และยังไม่เคยแพ้ใครเลยครับผลงานก็ค่อนข้างดีเลยสำหรับบาเยิร์นเล่นในบ้านครับ เจ็ด เกมเนี่ยทำประตูได้ถึง สามสิบ ประตูครับและเสียประตูไปแค่ ห้า ประตูเท่านั้น ส่วนทีมเยือนอย่างฮอฟเฟนไฮม์ครับอยู่อันดับที่ เจ็ด ครับมี ยี่สิบสี่ คะแนนครับเล่นเกมเยือนทั้งหมด แปด เกมชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ผลงานก็ถือว่าใช้ได้เช่นกันครับ แปด เกมเนี่ยทำประตูได้ถึง สิบเจ็ด ประตู และเสียประตูแค่ สิบสาม ประตูเท่านั้นฮะเดี๋ยวเราขยับมาดูด้าน head to head คู่นี้กันหน่อยละกันครับ สิบ เกมล่าสุดของคู่นี้กันมาเนี่ยบาเยิร์นทำได้ดีกว่าครับชนะไปได้ถึง หก เกมเสมอ สอง และแพ้ไป สอง เกมครับนัดล่าสุดเนี่ยบาเยิร์นก็เปิดบ้านเสมอกับฮอฟเฟนไฮม์ไปได้ครับที่ หนึ่ง ประตูหนึ่ง ถามว่าคู่นี้โอกาสทำประตูดีไหมต้องบอกเลยว่า สอง ประตูยืนพื้นครับพี่ๆครับ มาดูผลงานของด้านบาเยิร์นมิวนิคเล่นในบ้านกันหน่อยแล้วกันครับ แปด เกมของพวกเขาเล่นในบ้านเนี่ยผลงานดีมากๆครับ ชนะไป เจ็ด เสมอแค่เกมเดียว และนัดที่เสมอเนี่ยเสมอในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มครับ เสมอกับด้านโคเปนเฮเกนนะ ศูนย์ประตูศูนย์ครับ ส่วนนอกนั้นเนี่ยผลงานสถิติทำประตูถือว่าดีมากครับ บอกเลยว่า แปด เกมเนี่ยสถิติทำประตูเนี่ยสองประตูยืนพื้นเลยนะครับพี่ๆครับส่วนสถิติของด้านฮอฟเฟนไฮม์ทีมเยือนครับต้องบอกเลยว่า สิบ เกมพวกเขาเนี่ยผลงานค่อนข้างย่ำแย่ครับในช่วงหลังๆ ก่อนหน้านี้เนี่ยทำได้ดีครับ สิบ เกมชนะไป ห้า ครับเสมอไป หนึ่ง และแพ้ไป สี่ เกม ส่วนหน้าที่พวกเขาแพ้เนี่ยก็แพ้แบบมีประตูด้วยนะฮะสถิติทำประตูของด้านฮอฟเฟนไฮม์ครับ สิบ เกมล่าสุดเนี่ยทำประตู หนึ่ง ประตูครับใส่คู่แข่งได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะมี แปด จาก สิบ เกมครับที่ทำประตูได้ หนึ่ง ประตูนะครับ มาดูราคาไหลของคู่นี้กันหน่อยแล้วกันครับ โต๊ะเปิดมาให้ตั้งแต่แรกครับ เปิดมาให้ด้านบาเยิร์นมิวนิคครับ เหนือกว่าอยู่ที่ สองขีดสองจุดห้า จ่ายให้บาเยิร์นอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับ จ่ายให้ด้านฮอฟเฟนไฮม์อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ณ ปัจจุบันครับ มีการขยับเรทขึ้นครับ ให้บาเยิร์นมิวนิคเหนือกว่า สองจุดห้า ครับ ก็คือต้องชนะประตูห่างเนี่ย สาม ประตูเท่านั้นถึงจะเฮสำหรับหน้าบ้านบาเยิร์น ส่วน หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ครับ จ่ายให้บาเยิร์นชนะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ จ่ายพูเสมออยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ครับ จ่ายให้ด้านฮอฟเฟนไฮม์ชนะอยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ถ้ามองแล้วเนี่ยพูเสมอค่อนข้างแพงในเรทนี้ แล้วก็พูทีมเยือนโดนแน่ๆประมาณ สองถึงสาม ประตูครับ ส่วนกำแพงคู่นี้ สี่ ช่วงตัวเนี่ยจะให้ฝั่งสูงอยู่ที่ หนึ่งจุด ศูนย์สี่ ครับจ่ายให้ฝั่งต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก ณ ปัจจุบันครับมีการขยับเลนเล็กน้อยเท่านั้นเองครับจ่ายให้ฝั่งสูงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า จ่ายให้สกอร์ต่ำเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เขามองว่าโอกาสเนี่ยจะข้าม สี่ ประตู ผมว่าโอกาสเป็นไปได้มากครับสำหรับคู่นี้เนี่ยให้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกบาเยิร์นมิวนิคครับทางครึ่งแรกไม่มาครับย้ำครึ่งหลังทันทีการันตี สี่ ประตูครับสำหรับคู่นี้ ส่วนพี่ๆท่านใดนะครับสนใจที่อยากเข้ากลุ่มครอบครัวของเรานะครับไปที่หน้าโปรไฟล์หรือใต้คอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนแล้วกันครับขอให้พี่ๆเนี่ยดูบอลอย่างมีความสุขครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับสวัสดีครับ